Hi วันนี้เป็น demo ตัวที่2นะครับ ก็คือจะเป็น demo ในปราสาท รู้สึกว่าจะเพิ่งปล่อยได้ชั่วโมงที่แล้วคิดว่านะ คราวที่แล้วผม เช็ค ฟุตตัวเองก็รู้ได้ว่าผมไปจบตรงนั้นพอดีแล้วเวลาก็หมดพอดีด้วย <laughs> มันไม่อิ่ม มันไม่อิ่มมากๆ แต่ว่าไม่เป็นไรโอเค demo ที่2นี่ก็จะเป็นปราสาท เดี๋ยวก็จะเดิน สำเร็จเทเมาไปเรื่อยเลยนะฮะ ตอนนี้ไม่เน้นสำรวจแล้วนะครับ จะไม่สำรวจอะไรมาก จะขอแบบ speedrun <laughs> อ่ะ เริ่มกันดีกว่า มาตรฐานเหมือนเดิมครับ เพราะว่า <laughs> ผมยังเล่น hardcore ไม่ไหวแน่ๆ มาแล้ว ดูสิ ผมยังไม่เคยเล่นในปราสาทนะ ไอ demo ก่อนหน้านี้ที่เป็นไมเดนผมก็ยังไม่ได้เล่น เพราะว่า <laughs> ไม่มี Play 5 ดูและเดิน ขอบคุณครับ แก้วสีแดงฉาน โอเค คือ ผมรู้สึกได้ว่าภาคนี้ หยิบไอเดียมาจากภาค 4 มาค่อนข้างเยอะ หมายถึงว่าระบบ Inventory เนี่ยนะครับ มันแยก Key Item กับช่องเก็บของ แต่ไม่รู้ว่าเกมเต็มจะเป็นยังไงนะ ลองดูก่อน อุ้ย เน่าขนาดนี้ยังจะเก็บไปกินอีกเหรอ มันล็อก ผมต้องไขปริศนาแน่ๆ อันเนี้ย ตรวจสอบสะเดาะกรง่าย สะเดาะกรง่าย มีคันโยกตรงนี้แต่มันยังไม่มีอะไรให้กดเลย ปิด อ่ะ ปิด What the hell ไม่มีอะไรเลย กดไม่ได้ สีแดงฉานแก้วสีแดงฉานเอาไว้ทำอะไรวะ นี่ไง นั่งยองยองนั่งยองและยืน <laughs> หน้าผมจะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงกลางวันปรับแสงไม่ถูก แต่เดี๋ยวจะดึงไอ้นี่ให้แล้วกันนะ มีหนู เศษสนิม อย่างของยังไม่ครบ แหวน สีแดงก่ำ มุด ชืบ ดูแผนที่อ่ะดูแผนที่โอเค มีประตูนี้ที่ไปได้ประตูนั้นล็อก แต่ผมขอไปเช็คก่อน ปลดล็อก นี่ไง อ่ะโอเค ดินปืน ถือมีดด้วยกัน
Where have they taken Rose?
เอาโรสไว้ที่ไหนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันนะอีธาน <laughs> เฮ้ยอะไรเนี่ย ปริศนาเยอะจัง โอ้ เหมือนกับว่ามีไอเทม ให้เราวางใส่แต่คุณใช้สิ่งนี้ไม่ได้ครับขอบคุณครับ คุณใช้สิ่งนี้ไม่ได้ ดูแผนที่ เฮ้ยร้านค้า
Oh, we meet again.
Duke? Why are you here?
นายมา อยู่ที่นี่ได้ไง
Where there's coin to be made.
ณสถานที่ทำเงิน
<clears throat> And have you found your daughter?
แล้วนี่เจอลูกสาวหรือยัง
No.
ไม่
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers,
ถ้าเธออยู่ที่ นี่จริง ผู้ หญิงแห่งปราสาทคงเก็บ โรสตัวน้อยไว้ในห้องส่วนตัวนะ ว่าไหม
would she not?
Dimitrescu?
The very same. Why don't you take a look?
ถ้าเป็นอย่าง นั้นทำไมไปลองไปดูล่ะอาจจะ
Maybe you'll get lucky.
โชคดีก็ได้นะ
And speaking of looking, care to make a purchase?
พูดถึงเรื่องดูคุณจะซื้ออะไรไหมดู
As you wish.
ตามที่ต้องการ อ๋อ มันเป็นของมีค่า
And buy it I will.
ขาย
I've procured some new items for you, Mr. Winters.
ช่างแต่งปืนเสบียง อันนี้ โอ้ นี่ ซื้อลูกซองไหม ซื้อเลย
I hope this one makes itself useful.
ซื้อสัก 4ใช้ตังใช้ ตัง
Till next we meet.
ใช้ตัง <laughs> ตรวจสอบแหวนสีแดงกำใช้สิ่งนี้ไม่ได้ เขาวงกตของนอทีนบลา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 ไม่ผมไม่อ่านเดี๋ยวเวลาหมด <laughs> เดี๋ยวเวลาหมดผมไปก่อน ยังไม่เคยใช้ลูกซองเลย แตกหักได้เบรกโอเคขอบคุณครับ ตากเหกแตกหัก ผมทำไมวะ มันล็อกจากอีกด้าน เปิด ไม่มี มีสมุดอีกแล้ว กระสุนปืนพก ดินปืน สามบุตรสตรี นี่น่าจะเป็นหน้าปราสาทปะไม่รู้อ่ะ ผมคุยกับใคร เงิน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นขอบคุณครับ คิดว่าน่าจะต้องขึ้นบันไดใหญ่ มือล็อก ไปเดี๋ยวไป ประตูนี้อ่ะประตูนี้ล็อกนี่ เอ้าไม่ล็อก อ๋อทางที่เรามาโถเอ้ย อันนี้ล็อก สวมหน้ากากอะไรนะไม่อ่านไปก่อน <laughs> Demetrius Demetrus Demetrus อะไรอ่ะ แก้ว ทำไมถึงให้สำรวจนะ โหแล้วก็มีของ เฮ้ยตรงนี้มี เฮ้ย สมัยพรุน <laughs> เฮ้ย อ๋อไม่มีโอเคขึ้นบันได อย่างรีบตอนเนี้ย รีบจะจัด เดี๋ยวเล่นไม่คุ้ม200ขอบคุณครับ ล็อกจากอีกด้านดีมาก ดินปืน เอ๊ะ อ๋อไม่มีตาฝาด ล็อกล็อก ล็อกเก่ง เฮ้ยนี่เปิดได้ Wine Room เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อุ้ย ไม่ใช้สิ่งนี้ไม่ได้ครับ ใช้อะไรได้มั่งเนี่ย <laughs> ใช้อะไรไม่ได้เลย ห้องไวน์ ห้องไวน์ สารเคมีเหลว ปฐมพยาบาลเบื้องต้นไปไม่ใช่อันนี้ ตรวจสอบ คุณใช้สิ่งนี้ไม่ได้โอ้ คุณใช้สิ่งนั้นในที่นี่ไม่ได้ นี่อะไรเนี่ย เทคนิคการทำไวน์ของปราสาทดิมิเทสกู <laughs> ผมเรียกดิมิเทสแล้วกันนะ สาวเลือดสาวพรหมจรรย์ ไวน์ที่ดีที่สุดของเธอแซงกวิส ที่แปลว่าเลือดสาวพรหมจรรย์นี่ใช้เลือดจริงปะเนี่ย ผมไม่ได้อ่านละเอียดนะเดี๋ยวไว้ตัวเต็มมาค่อยเล่นแบบละเอียดละเอียดเดี๋ยว โอ้ โคตรงงติล่ะ เอ๊ะ ไอ้ห้องนี้ หน้ากาก อ๋อเดี๋ยวนะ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  ไม่ใช่กด มันถอดออกได้โถ เอาว่ะ ยังมีปริศนาซ่อนเร้นอยู่ดีนะตาไวหุย ตัวไร
<laughs> I haven't cut open a man in a while.
โอ้ โอ
Let me string you up, slice your jugular, and just watch.
ลอง
Taken alive, dead, which would you prefer?
ตันปะเนี่ย มาไม่หยุดหย่อน เออ <laughs> เพลงอยู่ดีๆก็ระทึกเฉยเลยครับ ฟันได้ไหมไม่ได้ มุด เดเมเทรส ดิมิเทสว่าดิมิเทสดิมิเทสกู ผู้หญิงร่างใหญ่ ตัวสูง ว้าว เนี่ย เบรกได้อะเบรก <laughs> เบรก อยากเล่นตัวเต็มแล้วว่า ทำไงดีอ่ะ อีกตั้งหลายวันแน่ เฮ้ย สุดยอดปริศนา เออ โอ้ อ้าว มืดเลย นะถือลูกซอง อยากใช้ลูกซองมากเลยตอนเนี้ย มืด มืด มืดมาก สวัสดีครับ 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 มีเอกสารไม่อ่าน ไม่อ่าน เรารีบ เดี๋ยวไม่ทันครึ่งชั่วโมง <laughs> เดี๋ยวไม่ทันจริงๆ ให้เล่น อุ๊ย ให้เล่นเดโมทั้งทีนะ สุนปืนพกว่ะ เสียง วู้ เฮ้ย อุ้ย มีอีกตัว เฮ้ย โอ้โห อึดซะด้วย เออ เทยาเฉย ฮันแน่ อันแน่ หยิบ รีโหลด เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง อยากรู้ว่าแพรรี่ได้ไหม โอ้โห เยอะว่ะ เยอะจัด เยอะจัด ไม่ เออ อย่าโลก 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 อะไรขวางวะโอเค <laughs> อะไร อย่า เออ มันผลักไม่ได้ทีอยากรู้ว่า แฮร์รี่ได้ไหม อุ้ยกะโหลกคริสตัล กะโหลกคริสตัล น่าจะเอาไว้ขายนะ มีอีกอะเฮ้ยเยอะเลยอะนี่ไงขอลองหน่อย เออ มันไม่ผลักอะ <laughs> มันไม่แพรรี่อะเอาอีกทีดิเอาอีกที เออ อุ้ยโดนแทงเต็มๆเลย <laughs> ไม่แพรรี่ก็ได้ เหล็กขึ้นสนิม เหล็กขึ้นสนิม โอเคอันนี้ คิว ว่ายิงมือเดียว ตรวจสอบไม่มี key item ไป เฮ้ยผมชอบว่ะ
I can't believe Cassandra caused all this mess.
ชอบเฉย โอ้โอ เหมือน ไม่มีประโยชน์เลยยิงไปเนี่ย
You're tonight's main dish.
<laughs> ไม่ยุ่งนะครับผมขอโทษ เฮ้ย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 เก็บก่อน อย่าเพิ่งมา
I need blood. Warm, wet. Where are you going, little one?
โอ้โอ โอ้โอ อุ้ย <laughs> มีแค่นี้เหรอ โอ้รีบจัด เล่นสั้นเลยคราวนี้ ยังไม่ได้เจอ แม่หญิงใหญ่เลย <laughs> ผมยังไม่ได้เจอแม่หญิงใหญ่เลย ซื้อแล้ว <laughs> ซื้อไปแล้ว ผมเหลือเวลา 12 นาที ผมทำอะไรไม่ได้มากนอกจาก <laughs> เป็นนัว ต้องพูดอย่างนี้ครับว่าผมก็ได้กลิ่นอายจากภาค 4 มาพอสมควร แต่ว่า มันก็มีกลิ่นอายของ Resident Evil แบบดั้งเดิมผสมอยู่ มันก็เลย ไม่ได้โดดไปทางแอคชั่นมาก เหมือนกับภาค 4 เพราะ ภาค 4 มันจะเป็น action horror survivor <laughs> มันมีปริศนาแก้อยู่บ้าง แต่ว่ามันไม่ได้ลงลึกปริศนาขนาดนั้น แต่ในภาคนี้เนี่ย เขาเอาไอเดียจากภาค 4 มาใช้ ส่วนหนึ่ง แต่ก็ยังคงความดั้งเดิมของ original ไว้หมายถึงว่า ปริศนาเอยอะไรเอยของที่เราต้องสำรวจต้องเช็ค อะไรอย่างเงี้ยผมว่า ตัวเต็มมาน่าจะมีอะไรให้ทำอีกเยอะ แต่ก็อย่างที่บอกมันก็ไม่อิ่มอยู่ดีป่าวะ <laughs> แคปคอมมันน้อยไป ผมมาถึงตอนนี้ ผมก็ถือโอกาสพูดปิดคลิปไปเลยแล้วกันนะครับ คิดว่า รออีกทีก็คงเกมเต็มมาเลย ก็กะว่าจะไลฟ์สตรีม วันเดียวจบ ไม่รู้จะจบไหม ผมไม่รู้ว่าเกมเต็ม จะเล่นภายในกี่ชั่วโมงจบ พูดยาก <laughs> แต่ผมรู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายของความเป็น Metroidvania ไม่รู้สินะ แต่ว่าต้องลองดู เพราะถ้ามีให้ซื้อกระสุนด้วยอะไรด้วยเนี่ย แสดงว่า มีโอกาสที่ศัตรูเนี่ย จะ respawn กลับมาใหม่ได้ทุกเมื่อ เดานะ ผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะถ้าศัตรูไม่ respawn นี่กระสุนมันจะเกิดมากเลยนะ <laughs> โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ เราไว้เจอกัน ตัวเต็ม สวัสดีครับ จบแล้วจบแล้ว Hardcore ซะเลย ข้าม 12 นาทีเพื่อน อย่าให้ช้า เดี๋ยวขอแก้วก่อน แก้ว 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 เออ เออบัวเปรือเปรือ เปิด เปิดสิพ่อ
Thank you for your purchase.
โอเค มีเวลา 10 นาที เดเมติเดเมติเดเมทิสเดเมเทสกู เดเมเทสกู <laughs> แม่นาง แม่นาง ไปด้วย อุ๊ยหลอก อยากรู้จังว่ามัน parry ได้ไหม เออ อ๋อ ดันไปก็ได้นี่ว่าเฮ้ย ดัน เออ <laughs> ใช้หัวดัน easy man easy มันไม่แพ้เลยต้องถูกจังหวะโอเค โอเครู้เรื่อง หัวไม่ลั่นมั้งวะ <laughs> เฮือ กะโหลกคริสตัล อย่ากัดพี่ ผมจะใช้เวลานี้ให้คุ้มค่าที่สุด เฮ้ยมีระเบิด ไปบอม บอมไบ วู้ โอ้อะ ไม่นะ <laughs> ไม่นะกระสุนเหลือ7 นัดครับกระสุนเหลือ7 นัด เหลือ4มีดไหมนะ อุ้ย เนี่ยผมว่าศัตรูมันต้องสปอนได้เรื่อยๆแน่เลยมันมีรูมีอะไรตรงเนี้ย โอ้โห อ๋อโอ้โอ้ ตาย <laughs> ตายเลย ซ้อมตายซ้อมตาย <laughs> ดีดีเหมือนกันจะได้ยิงอีกรอบ มา <laughs> โอ้เฮีย <laughs> มันจะเรียกว่าไงดี มันจะเป็นแวมไพร์ก็ไม่ใช่จะเป็นซอมบี้ก็ไม่เชิง มีดไหม ทองเจงทองเจง โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับ ท่านี้ระเบิดแน่ๆ ไปเก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ อุ้ยเยอะเยอะจะจัด เวละ เวละเวละเวละ จ้า จ้า ขอพี่ใช้ระเบิดก่อนแป๊บหนึ่งอย่าพึ่ง <laughs> อุ้ยมาตัวเดียวเอง โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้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 จังหวะดี จะตายอีกแล้ว เฮ้ยอึดว่ะพวกนี้อึดมาก อึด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 พอเล่น hardcore แล้วอึดอึดจะจัด อัดจุด เอาเรื่อง อุ้ยโอ้โหไม่แปลกใจแล้วทำไมขายกระสุน โอ้โห Yo don't do this to me bro ไปแล้ว Don't do this to me bro เหลือนัดเดียว
I can't believe Cassandra.
โอเคอิ่มก็ได้ไปละ